เมื่อคืนที่ผ่านมานะคะ โยชิมาสะฮายาชิ เลขาธิการคณะรัฐมนตรีญี่ปุ่นได้ออกมาแถลงว่า มีเครื่องบินของกองทัพอากาศรัสเซีย เป็นเครื่องบินอิลยูชินอิลสามแปด รุกล้ำเข้ามาในน่านฟ้าของญี่ปุ่น สาม ครั้ง บริเวณเกาะ เรบุนนะคะ ซึ่งอยู่ทางตอนเหนือสุดของเกาะฮอกไกโด โดยการล่วงล้ำเข้ามาน่านฟ้าของญี่ปุ่นเนี่ยเกิดขึ้นช่วงระหว่างเวลา หนึ่งถึงสาม นาฬิกา ซึ่งรัฐบาลญี่ปุ่นก็ได้ทำการประท้วงอย่างรุนแรงผ่านทางสถานทูตรัสเซียประจำญี่ปุ่นแล้วนะคะ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเพียงหนึ่งวันหลังจากกองเรือร่วมระหว่างเรือรบจีนแล้วก็เรือรัสเซียแล่นไปทั่วชายฝั่งทางตอนเหนือของญี่ปุ่น เขาซ้อมรบกันอยู่ แต่ว่ามาป้วนเปี้ยนใกล้ญี่ปุ่นมากนะคะ ซึ่ง ในส่วนของการละเมิดน่านฟ้าที่เกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมาตอนตีหนึ่งถึงตีสามเนี่ยทางกองกำลังป้องกันตนเองของญี่ปุ่นทำอย่างไร เขาส่งเครื่องบินรบ เอฟ สิบห้า แล้วก็ เอฟ สามสิบห้า ขึ้นไปบินสกัด แล้วก็ยิงพลุแฟลร์เตือนเครื่องบินรัสเซียนะคะ พลุแฟลร์ก็จะเป็นพลุที่เขาใช้ในสงคราม ยิงเพื่อให้มันเกิดแสงสว่างเป็นการเตือนกันนะคะ ซึ่งหลายฝ่ายเนี่ยบอกว่าถึงแม้จะเป็นแค่พลุแฟลร์เนี่ย แต่ก็น่าสนใจน่าจับตามอง เพราะถือเป็นครั้งแรกที่กองทัพอากาศญี่ปุ่นได้ยิงพลุแฟลร์นับตั้งแต่เริ่มใช้มาตรการป้องกันการละเมิดน่านฟ้าในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด หรือในรอบ หกสิบหก ปีนะคะ โดย มิโนรุ คิฮาระรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมญี่ปุ่นได้ระบุนะคะว่าการใช้พลุแฟลร์ของญี่ปุ่นเนี่ย เป็นเรื่องที่สมเหตุสมผลและชอบธรรม เป็นการตอบสนองเป็นการโต้ตอบที่อยู่ตามหลักการของกฎหมายต่อการละเมิดน่านฟ้า และญี่ปุ่นใช้ แผนนี้แบบไม่ลังเลเลยนะ เพื่อที่จะป้องกัน น่านฟ้าของตนเอง ซึ่ง ถึงแม้จะเป็นแค่พลุแฟลร์นะคะ แต่ว่าการมีข่าวเช่นนี้ออกมาย่อมไม่ใช่สัญญาณที่ดีนะคะ เพราะว่าตอนนี้โลกเรามีจุดร้อนหลายจุดมากนะคะ ถามว่า ญี่ปุ่นกับรัสเซียเนี่ยเขามีเรื่องอะไรกันหรอ มีใครรู้มั่ง เคยคิดไหมว่าญี่ปุ่นกับรัสเซียจะมีเรื่องกัน ไม่เคยคิดว่าญี่ปุ่นจะมีเรื่องกับใครใช่ไหม <laughs> ญี่ปุ่นกับรัสเซียเนี่ยมีข้อพิพาทเรื่องดินแดนกันอยู่นะฮะ เพราะว่า แล้วเป็นข้อพิพาททางดินแดนที่เกิดขึ้นมานานมากแล้วด้วยนะฮะ แต่ว่า ก่อนที่จะไปว่าญี่ปุ่นกับรัสเซียเขามีข้อพิพาทเรื่องอะไรนะคะ เขาบอกว่าสัญญาณการเผชิญหน้าในครั้งนี้เนี่ยไม่ใช่สัญญาณที่ดีเพราะว่ามีโอกาสจะยกระดับได้ในอนาคตถ้าพิจารณาจากสงครามในยูเครนและข้อพิพาทในทะเลจีนใต้ที่กำลังดำเนินอยู่ในขณะนี้นะคะ โดยกองทัพรัสเซียเนี่ยได้ เริ่มปฏิบัติการมากขึ้นทั่วญี่ปุ่นในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาโดยไปมีส่วนร่วมในการฝึกซ้อมรบกับกองทัพจีนขณะที่มอสโกกับปักกิ่งก็มีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งแล้วก็ไม่ลงรอยกับสหรัฐนะคะ โดยการซ้อมรบล่าสุดระหว่างจีนกับรัสเซียเกิดขึ้นเมื่อ สิบเอ็ดถึงสิบหก กันยายนที่ผ่านมานี่เองภายใต้ชื่อปฏิบัติการซ้อมรบโอเชียน สองพันยี่สิบสี่ โดยกองทัพรัสเซียก็แล่นผ่านน่านน้ำที่ทอดยาวเหนือบริเวณซีกโลกเหนือและก็แปซิฟิกถือเป็นการซ้อมรบครั้งใหญ่ที่สุดนับตั้งแต่สิ้นสุดสงครามเย็นหรือว่ารอบ สามสิบสาม ปีนะคะ ในวันนั้นเนี่ยกระทรวงกลาโหมจีนเขาระบุว่ามีการส่งเรือรบสี่ลำแล้วก็เรือส่งกำลังบำรุงหนึ่งลำเข้าร่วมการซ้อม ส่วนกระทรวงกลาโหมญี่ปุ่นก็ระวังตัวในวันที่มีการซ้อมรบระหว่างจีนกับทางรัสเซียแล้วก็ระบุนะคะว่าญี่ปุ่นเนี่ยพบเรือรบจีนห้าลำแล่นไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือผ่านช่องแคบสึชิมะไปยังทะเลญี่ปุ่นด้วยแล้วก็มีการเฝ้าระวังรวบรวมข่าวกรองใช้เรือเครื่องบินตรวจการแล้วก็เผยแพร่ภาพเรือของจีนเหล่านี้ออกมาด้วยนะฮะ ซึ่งการซ้อมรบ ในคราวนั้นโอเชียน สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยประธานาธิบดีปูตินบอกว่ามีขึ้นเพื่อเป็นการป้องปราม ความซ่าของสหรัฐในแปซิฟิกนะฮะ เพราะกองเรือสหรัฐในแปซิฟิกเนี่ยเยอะมากนะแล้วก็ มีฐานทัพในโอกินาวาอีก ทีนี้ กลับมาที่คู่กรณีล่าสุดก็คือญี่ปุ่นกับรัสเซีย อย่างที่บอกไปเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ย เครื่องบินรัสเซียลำลำน่านฟ้าญี่ปุ่นแล้วญี่ปุ่นก็ยิงพลุแฟร์กลับไปเป็นการยิงครั้งแรกในรอบ หกสิบหก ปี โดยสองประเทศนี้เนี่ย ไม่ได้มีอย่างนี้มานานแล้วนะ เรื่องล้ำน่านฟ้าเนี่ยแต่ว่าในช่วงของสหภาพโซเวียตเนี่ย เครื่องบินรัสเซีย เข้ามาน่านฟ้าญี่ปุ่นค่อนข้างบ่อยนะคะตามตัวเลขของรัฐบาลญี่ปุ่นชี้ว่าญี่ปุ่นเคยถูกละเมิดละเมิดน่านฟ้า สี่สิบแปด ครั้ง โดย สี่สิบสี่ ครั้งดำเนินการโดยสหภาพโซเวียตหรือรัสเซีย อีก สาม ครั้งเป็นการกระทำของจีนและ หนึ่ง ครั้งโดยไต้หวันนะคะ นอกเหนือจากรัสเซียเมื่อเดือนที่แล้วเครื่องบินสอดแนม วาย เก้า ของจีนก็บินเข้าสู่น่านฟ้าของญี่ปุ่นเหนือหมู่เกาะดันโจทางตะวันตกของเกาะคิวโชตอนใต้ของญี่ปุ่น ประมาณ สอง นาทีซึ่งเป็นครั้งแรกที่เครื่องบินทางการทหารของจีนรุกล้ำน่านฟ้าญี่ปุ่นแต่ว่าคราวนั้นจีนออกมาแถลงโฆษกกระทรวงต่างประเทศจีนออกมาแถลงบอกว่าเป็นความผิดพลาดนะเป็นความผิดพลาด แต่ว่าของเมื่อคืนยังไม่ออกมาพูดอะไร ทีนี้ข้อพิพาทของสองชาติคืออะไรฮะเป็นข้อพิพาทเหนือหมู่เกาะที่ชื่อว่าคูริน หมู่เกาะคูรินเป็นข้อพิพาทระหว่างรัสเซียกับญี่ปุ่นมาอย่างยาวนาน หมู่เกาะคูรินประกอบด้วยเกาะสี่แห่ง ก็คือเกาะ อิตุรุป เกาะคูนาซี เกาะชิโกตัน และเกาะฮาโบไมนะคะ ทั้งสี่เกาะเนี่ยทอดยาวพาดตัวจากทางตอนเหนือของจังหวัดฮอกไกโดของญี่ปุ่นขึ้นไป แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของหมู่เกาะคูรินที่ไล่เลียงเป็นแนวยาวจากมหาจากคาบสมุทรคัมชัตกาซึ่งอยู่ชายฝั่งด้านใต้ของรัสเซีย สาเหตุที่รัสเซียต้องการครอบครองพื้นที่นี้ทั้งหมดเนี่ยเป็นเพราะว่าที่นี่จะเป็นยุทธศาสตร์ที่กำหนดความมั่นคงของรัสเซียในอนาคต โดยพื้นที่ตรงนี้จะเป็นทะเลน้ำอุ่นนะฮะ คือรัสเซียไม่ค่อยมีทะเลน้ำอุ่นเท่าไหร่ ก่อนหน้าที่จะยึดไครเมียเนี่ย รัสเซียไม่มีทะเลน้ำอุ่นเลย มีแต่ทะเลน้ำแข็ง ซึ่งเดินเรือได้ ไม่ทั้งปีนะฮะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดได้ตรงนี้ก็จะได้ทะเลน้ำอุ่นไปด้วย แล้วก็ ช่องแคบระหว่างเกาะอิตูรุปแล้วก็คูนาเชียเนี่ย ที่เป็นที่หมายปองของรัสเซียเนี่ย เพราะว่ามันกว้างพอที่จะทำให้ มีการเดินเรือรบแล้วก็เรือดำน้ำของรัสเซีย มาที่ฐานทัพเรือในเมืองวลาดิวอสต็อกได้นะคือรัสเซียเขากว้างใหญ่ไพศาลมากจากยุโรปมาเอเชียเนี่ย มันต้องมีกองเรืออยู่ทั้งสองฝั่งนะแล้วก็การเดินเรือใหญ่ๆจากยุโรปมาเอเชียเนี่ย มันมาลำบาก ถ้าได้ตรงนี้มันจะมาสบายขึ้นนะฮะ ซึ่งอันนี้คือเอ่อข้อพิพาทของทั้งสองชาติเคยมีความพยายามในการทำสนธิสัญญาสันติภาพกันนะฮะแต่ว่า ก็ ไม่ค่อยจะ ได้ผลเท่าไหร่เพราะว่าทั้งสองชาติเนี่ยยังคง ไม่ค่อยจะไว้วางใจซึ่งกันและกันโดยเฉพาะหลังสงครามในยูเครนที่ญี่ปุ่นเนี่ยประกาศ เห็นอกเห็นใจยูเครนแล้วก็มีการส่งความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมไปที่ยูเครนก็เลยทำให้ประธานาธิบดีปูตินไม่พอใจนะแล้วก็เมื่อต้นปีที่ผ่านมาปูตินก็บอกว่า ความหวังในการเจรจาเรื่องอธิปไตยของญี่ปุ่นกับรัสเซียเหนือหมู่เกาะพิพาทเนี่ยมัน เลือนลางลงแล้วนะฮะแล้วก็กลายเป็นที่มาของเอ่อการ ซ้อมรบแล้วก็การ รุกล้ำน่านฟ้าเข้ามาเมื่อคืนนะฮะอันนี้ก็คือเรื่องของญี่ปุ่นกับรัสเซียก็ดูไว้อีกคู่หนึ่งนะฮะเพราะว่าตอนนี้ หลายคู่เหลือเกินไม่รู้ว่า เอ่อ จะเป็นตรงไหนบ้างทำไม ทำไมโลกมัน มันมันปั่นป่วนจังเลยอ่ะเออ